ท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กระผมสมศรี ชมที เลขาธิการพรรคชาติหน้าค่อยพัฒนา ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยฝ่ายแค้น แบบบัญชีรายชื่อสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับกระผมขออนุญาตกราบเรียนว่า สถานการณ์ของบ้านเมืองของพวกเราปัจจุบันนี้นั้น อีกไม่กี่วัน วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ก็จะเป็นวันเลือกตั้ง ส่วนวันที่เจ็ดพฤษภาคม ก็คือพรุ่งนี้ท่านประธานครับเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้า ท่านประธานท่านประธานครับ เดี๋ยวนี้กำลังมีการต่อสู้ ในทางการหาเสียงหรือว่าในทางการเมืองอย่างเข้มข้น พรรคต่างๆก็ งัดนโยบาย งัดกลเม็ดเบ็ดพลายของตัวเองออกมาต่อสู้คู่ต่อสู้ ไม่ว่า พรรคนั้นๆจะอยู่ เสียงอยู่ข้างประชาธิปไตยหรืออยู่ข้างเผด็จการ มันมีสองข้างธรรมดานี่ก็รบครับ มันมีสองซีกอะ ซีกซ้ายซีกขวาก็แบ่งกันไป ซีกของเผด็จการซีกของประชาธิปไตย ประชาชนก็แยกเป็นสองซีกท่านประธานได้ก็รบส่วนหนึ่งก็ชอบประชาธิปไตยอีกส่วนหนึ่งก็ชอบเผด็จการ ก็ลองดู ลองดูกลยุทธ์ กลเม็ดเบ็ดพายในครั้งนี้ว่าทั้งสองฝ่ายนี้จะสู้กันอย่างไร พรรคของผมหรือตัวของผมเองก็ยกย่องทั้งพรรคการเมืองทุกพรรคนะครับที่สามารถลงแข่งขันกันในครั้งนี้ได้ ก็ยกย่องทุกพรรคนะฮะนี่คือสีสันของประชาธิปไตย ก็ต้องยอมรับท่านประธานครับประชาชนต้องยอมรับว่าเมื่อข้างไหนได้เสียงข้างมากข้างนั้นก็จะตั้งรัฐบาลก็ต้องยอมรับกันไป กลเม็ดเบ็ดพรายการคดโกงกันก็ย่อมก็ย่อมเป็นสิ่งธรรมดาของมนุษย์นะฮะ ว่าตัวเองจะได้เปรียบสิ่งไหนแล้วก็ก็ทำสิ่งนั้นนะ ก็ก็เป็นก็เป็นสีสันธรรมดาที่เคารพครับมีกฎหมายกกตก็ว่ากันไป ครับขอบคุณมากครับท่านประธานขออ่าขอประกาศส่งข่าวแก่พี่น้องประชาชนออกไปเลือกตั้งมากๆนะฮะวันที่เจ็ดเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็วันที่สิบสี่เลือกตั้งใหญ่ในครั้งนี้อย่านอนหลับทับสิทธิ์ท่านประธานครับประชาชนที่รักทั้งหลายครับออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงให้มากๆเสียงของเราเราหนึ่งเสียงคือเสียงสวรรค์ ท่านท่านประธานนะครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ